ก็ตามสัญญาที่เราเคยสัญญากันไว้กับพี่ยุ่งนะว่าจะเอาของมาให้ค่ะ วันนี้เราก็ได้รวบรวมกลุ่มคนไทยน้ำใจงาม แล้วก็แฟนคลับป้อมแรงค่ะ เอาของมาให้ตามที่รับปากไว้ก็จะมีเครื่องตัดหญ้า2เครื่องนะคะพี่แล้วก็มีพวกของใช้ทั้งที่จำเป็นเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของจำเป็นเป็นยาเวชภัณฑ์ ชุดยา2ชุดที่จัดแยกเรียบร้อยพี่ถุงเหลืองๆเนี่ยเป็น ข้าวเหนียวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกพี่ นะคะ
สามโลก <laughs> อร่อยจริง
ทั้งหม ด2 ชุดประมาณ50ชุดนะพี่สามารถเก็บได้ถึงเช้าพรุ่งนี้ค่ะนะคะแล้วก็อาจจะมีของใช้จำเป็นอะไรหลายอย่างพวก สบู่ยาสีฟันด้วยนะพี่นะก็ขอฝากให้เป็นคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วก็ในโอกาสต่อไปก็จะไปรวบรวมเพราะว่าอย่างทางพี่หนุ่มก็จะมีพี่หนุ่มก็จะมี
เรื่องทำโป่งเทียมครับ
โครงการในเรื่องของโป่งเทียม
ครับ
เดี๋ยวจะฝากพี่ยุ่งขึ้นไปดู
ได้
ๆอย่างวันนี้อะค่ะ
ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะจะฝากพี่ก็ขึ้นสำรวจไปด้วย
วันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
เดี๋ยวผมจะตามขึ้นไปด้วย ไปดูสถานที่
ค่ะ ยังไงก็
คือโป่งเทียมตอนนี้หัวหน้าผมมีนโยบายว่า เสริมอย่างเดียวไม่ทำใหม่
เสริม
เสริมเกลือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยว
ก็ได้
อยากให้พี่ยุ่งพูดอะไรฝากไปถึง คนที่ยังไม่ค่อยได้รู้จัก ตรงนี้ค่ะตรงในหน่วยงานที่พี่ดูแล
ครับขอบคุณคณะของคุณแป้งที่นำสิ่งของมาให้นะครับ แล้วก็ ขอชวนเชิญไปเที่ยวหน่วยผมครับ ดูทั้งช้างและกระทิงบางครั้งอาจจะเจอเสือโคร่งได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ จริงๆเราไม่ได้อยากแค่มาช่วยให้เป็นครั้งคราวนะคะจริงๆเรากำลังคิดว่าถ้าเราทำเป็นพวกของ
ครับ
souvenir ได้ของที่ระลึก
ครับ
แล้วให้พี่ได้เอาไว้ขายพี่เลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เป็นคนมีคนนักท่องเที่ยวรู้จักพี่มากขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นในส่วนของแฟนเพจที่มีน้องๆรับปากจะช่วยทำตรงนี้
ครับ
ถ้าคิดว่าในโอกาสต่อไปอาจจะได้ต้อนรับคนเยอะกว่านี้พี่นะคะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปหาพี่ยุ่งเยอะขึ้นและจะได้มีกำลังใจดูแลช้างดูแลสัตว์ป่าดูแลต้นไม้ต้นหญ้าให้พวกเราเยอะๆ
ครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะคะพวกเราทั้งหมดขอ
ครับ
เป็นปรบมือเป็นกำลังใจแล้วกันนะพี่นะฝากด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมมีกำลังใจเยอะเลย
ก็เดี๋ยวก็จะเป็นการมอบของแล้วก็ฝากให้พี่หนุ่มเนี่ย ไปดูเรื่องของ survey เรื่องของการทำโป่งเสริมโป่งเทียมเสริมนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอบคุณที่ติดตามการทำความดีของพวกเรามาตลอดแล้วก็สัญญาว่าจะทำดีกันเรื่อยๆค่ะเพราะว่าพวกเราคิดว่าความดีทำได้ไม่ต้องรอค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ